สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อืม วันนี้ เอ่อ อยู่กันในโปรแกรม Sony vegas pro สิบ นะฮะ อ่า มีคนบอกมาว่าเวลาเราจะพากย์เสียงเนี้ย พากย์เสียงลงไปในไฟล์หนัง มันทำยังไง โอ้ มันเป็นอะไรที่แบบง่ายมากนะ ขั้นแรกเราเอ่อต้องมีคลิป คลิป คลิป อ่ะ สมมติว่าผมจะ เอ่อ นี่เลย โฆษณาน้ำเลมอน ลากมาเบย เอาโปรแกรมอยู่นี่ อ่ะ ลากมาใส่ปุ๊บ อ่า โอเค ตอนแรกถ้า เอ่อ เอามานะ เออ คือแบบไฟล์มันจะอยู่ติดกันเนี้ย อ่ะ มันก็ยากว่า เอ๊ะ มันจะทำไง นี่ให้ไฟล์มันเอาออกจากกัน ก็จะง่ายขึ้นนะ โอเค แต่จริงๆไม่ต้องให้มันแยกกัน ให้มันติดกันก็ได้ เออ โอเค คลิกขวาตรงนี้นะ อืม มาที่นี่ เอ่อ insert audio track อ่าฮะ สร้างมานะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันกว้างเกินไป อันนี้ปรับวอลลุ่มนะ โอเค อ่า ยังถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค กดอัดไม่ยากฮะ มากดตรงนี้ อ่า กดตรงนี้ปุ๊บ โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล test โอ้ย โอ้ my god อืม โอเค อ่ะ มา มาอันแรกเลย ลองกดเล่นดูก่อน อืม อ่ะ โอเค ถ้าเวลาเราจะอัดเรากดตรงนี้นะ เนี่ย record กด Ctrl R อัดก็ได้ หรือจะกดตรงนี้อัดก็ได้ เวลาเรากดอัดไปอ่ะ ถ้าจะหยุดก็กด Space Bar นะ โอเค เรื่องนี้น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้ว มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก โอเค ผมจะลองอัดแล้วกันนะ กด play ไป อีมันยากเย็นอะไรขนาดนี้ก็ อ่ะ แล้วก็ลองดูต้นคลิปนะ เออ
อีมันยากเย็นอะไรขนาดนี้วะ
โอเค คราวนี้ก็จะไม่มีเสียงผมนะ โอเค อ่ะ delete ไปก่อน อืม เราก็พากเงี้ยไปเรื่อยนะ โอเค อันนี้คือเร่งเสียง เร่งเสียงเบาเสียงของไมค์นะ แล้วแต่นะ โอเค อันนี้ถ้าเกิดเราเออกดพากไปแล้วแบบเสียงเนี่ยเสียงไอ้คลิปเนี่ย มันดังกว่าเสียงพูดเราเราก็สามารถกดลดได้ตรงนี้นะโอเคจะลดก็ได้จะเร่งก็ได้หรือไม่ถ้าเกิดมันลดตรงนี้ไม่สะใจนะล่อแม่งตรงนี้เลย volume master <laughs> ตรงนี้เลยทีเดียวนะเดี๋ยวผมจะนะเอาแค่นี้พอโอเค delete ไป นะ อันนี้เป็นโฆษณานะอ่า delete ไปก่อน แล้วถ้าผมจะเออลอง พากย์หนังอ่ะอย่างหนัง Call of Duty เงี้ย เนี่ย เหมือนเดิมฮะคลิกขวาฮะ insert audio track โอเคกดเตรียมอัดเลยนะ volume master อืม ผมจำได้ฮะนาทีที่สิบเก้านะ มันจะพูดนะผมยังจำบทได้เลยเคยพากเรื่องนี้กับเพื่อนมาก่อนไอ้ยะ ไหนลองเล่ามาทั้งหมดสิ เห็นนะ
ไหนลองเล่ามาทั้งหมดสิ
โอเคมันก็จะเป็นเสียงนี้ หนึ่งสี่หนึ่งกำลังเข้าปฏิบัติการภารกิจนี้จับตายอะไรเงี้ยเนี่ย
หนึ่งสี่หนึ่งกำลังเข้าปฏิบัติการภารกิจนี้จับตาย
นะ อ่ะอย่างติดตั้งระเบิดเนี่ย อืมมันต้องมีเทคนิคในการติดตั้ง อ่ะกด play ดู
อืม มันต้องมีเทคนิคในการติดตั้ง
อ่ะ พอถึงตรงนี้จะบอกว่าโยนระเบิดแสงเงี้ย
อืม มันต้องมีเทคนิคในการติดตั้ง
ระเบิดแสง แหงแหงโอ้ยสโล <laughs> อะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนจะสะดวก
อืม มันต้องมีเทคนิคในการติดตั้ง ระเบิดแสง แหงแหงไว้สโล
โอเคนะก็ไป ก็ใครจะพากอะไรก็แล้วแต่นะไปหาคลิปโหลดอะไรมากันแล้วกันนะ โอเค ต้องเป็นเออ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะก็มาแค่นี้เนี่ย มา ไม่ใช่หรอกเออเรื่องนี้ใครบางคนอาจจะเซียนกับผมบางคนแม่งอาจจะแบบ เนี่ยมึงเสิร์ชไปเถอะเนี่ยมึงพากมาหลายเสียงเลยคนเดียวมึงทำได้สิบเสียงเนี่ยบางคนอาจจะเก่งกว่าผมอีกนะแต่ผมเต็มที่นะเสิร์ชมาแค่สองเสียงคืออัดแค่นี้พอ อ่ะ แล้วดูด้วยนะคือแบบมันจะไม่เหมือนกันตรงที่ว่าแบบอ่ะสมมติว่าเรา จะพากเนี่ยแม่งกดปึ๊บลากแม่งขึ้นบนเลย <laughs> มึงจะพากอะไรนะถามจริงอ่ะดูดูด้วยนะมัน มันจะเออคนละระดับกันนะโอเค คันหูไม่รู้เป็นอะไร ช่วง